ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่หนึ่ง เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตแห่งการขอบพระคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสอง และให้ท่านขอบพระคุณพระบิดา ผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกของธรรมิกชนในความสว่าง พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่าการดำเนินชีวิตแห่งการขอบพระคุณ เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ มีคนที่เชื่อว่าไม่มีใครสามารถมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบได้ และพวกเขาคิดผิด สุขภาพที่สมบูรณ์แบบเป็นสิทธิของคริสเตียนทุกคน นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอน พี่น้องคะ จงสังเกตสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า และให้ท่านขอบพระคุณพระบิดา ผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกของธรรมิกชนในความสว่าง พระองค์ต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นชีวิตแห่งการขอบพระคุณเสมอ เพราะว่าพระบิดาได้ทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้มีส่วนในมรดกของธรรมิกชนในความสว่าง พี่น้องคะ ส่วนหนึ่งของมรดกนั้นคือชีวิตของพระเจ้าที่มาพร้อมกับสุขภาพของพระเจ้า สุขภาพของพระเจ้าถูกประทานให้แก่คุณในพระเยซูคริสต์ และพระองค์ต้องการให้คุณรักษาสุขภาพนั้นไว้ ผ่านทางชีวิตแห่งการขอบพระคุณ ดังนั้น ทุกวันและทุกเดือนของปีนี้ จงดำเนินชีวิตแห่งการขอบพระคุณ นั่นคือจงขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งอยู่เสมอ นั่นจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตแห่งการขอบพระคุณ สำแดงคุณธรรมและความสมบูรณ์แบบ แห่งความชอบธรรมของพระองค์ ด้วยการดำเนินชีวิตในพระสิริ และการครอบครองของพระวิญญาณ ฉันเดินในสุขภาพ และความเจริญรุ่งเรือง พร้อมด้วยชัยชนะเหนือซาตาน โลก และระบบของมัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า สุขภาพของพระเจ้านั้นถูกประทานให้แก่คุณในพระเยซูคริสต์แล้วค่ะ และพระองค์ก็ต้องการให้คุณรักษาสุขภาพนั้นไว้ ผ่านทางชีวิตแห่งการขอบพระคุณ ดังนั้นในทุกวันและทุกเดือนของปีนี้ จงขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งอยู่เสมอนะคะ เพราะนั่นจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์